ยกแก้วด้วยหลอดเพียงอันเดียวค้างไว้ 5 วินาที แต่ห้ามแตะแก้วอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ จงใช้หัวคิดปลุกสมองที่กำลังหลับไหลให้ตื่นขึ้น
ท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าเป็นวิธีไหน นี่คือคำตอบที่ผู้กำกับคิมขอนำเสนอค่ะ ก่อนอื่นใช้หลอดวัดความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางปากแก้วก่อน จากนั้นพับหลอดให้มีขนาดยาวกว่าความกว้างที่วัดได้เล็กน้อย ใส่หลอดที่พับลงไปในแก้วแล้วยกขึ้น แล้วค้างไว้ให้ได้ถึง 5 วินาที